พี่กุ๊กกิ๊กครับ เวลาพี่ไปเรียนเนี่ยพี่ต้องอยู่หอหรือเปล่าครับ
อยู่สิจ๊ะทำไมเหรอจ๊ะ
แล้วพี่มิกบัวผอ อีผีเหรอครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมคงอยู่ไม่ได้หรอกครับ เพราะผมอะเป็นคนที่กลัวอะไรมืดๆ แล้วก็คิดจินตนาการไปไกลมากเลยครับ ถ้าเป็นผมอยู่นะ ผมไปตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
โอ้ยพี่โตแล้วไม่กลัวหรอกแต่คนที่ยังกลัวแปลว่ายังอ่อน
แหมพี่กุ๊กกิ๊กสักวันน่ะ ผมก็ต้องโตเท่าพี่นั่นแหละครับ แต่ตอนเนี้ยขอกลัวก่อน <laughs> ว่าแต่ก็แปลกนะคะ ทั้งที่ผมเนี่ยเป็นคนกลัวผีแท้ๆ แต่เวลามีใครชวนเล่าเรื่องสยองขวัญทีไร ก็ต้องเข้าไปนั่งฟังด้วยทุกทีเลยครับ
แปลกเนาะเหมือนเวลาเราเข้าบ้านผีสิงตอนเข้าไปนะกลัวก็กลัวหลับตาเดินก็มีเวลาเจอผีนะก็กรี๊ดจนคอแทบแตกแต่พอออกจากบ้านผีสิงมาแทนที่จะรู้สึกกลัวแต่กลับขำกันแล้วก็สนุกซะอีก
เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยครับชอบความกลัวผี
มันก็น่าคิดนะน้องบอสว่าทำไมคนเราเนี่ยชอบเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับความกลัวอย่างเช่นการดูหนังผีการเข้าบ้านผีสิงหรือว่าการเล่าเรื่องผีในที่มืดๆ
โอ้ บอสว่านะครับเรื่องนี้มันลึกซึ้งมากๆเลย เดี๋ยวเราคงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายแล้วล่ะครับ
จ้ะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงการเข้าบ้านผีสิงการฟังเรื่องผีๆเนี่ย มันไม่ใช่ความน่ากลัวธรรมดานะคะมันเป็นความน่ากลัวที่ปนความตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่มีความสนุกปนอยู่กับความกลัวด้วยนะคะเป็นความคาดการณ์ว่าเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งถ้ามองในมุมของชีวภาพแล้วเนี่ยอารมณ์นี้เนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่มีอะดรีนาลีนหลั่งออกมาอะดรีนาลีนเนี่ยเป็น สารที่มีทั้งความ รวดเร็วของปฏิกิริยาของร่างกายเช่นใจสั่นนะคะมือสั่นแต่ขณะเดียวกันอะดรีนาลีนเนี่ยก็ไปเร้าที่จุดที่รับความสุขของสมองได้ด้วยเหมือนกันนะคะเราอาจจะเรียกเขาง่ายๆว่าเป็นความสุขแบบอะดรีนาลีนความสุขแบบตื่นเต้นซึ่งอารมณ์ของเรื่องผีเรื่องตื่นเต้นมากๆก็จะสร้างให้เกิดขึ้นได้นะคะคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องผีอย่างเดียวอย่างกรณีของคนที่ชอบไปเสี่ยงอันตรายโลดโผนโดยที่ลึกๆแล้วมีความมั่นใจในความปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะอย่างเช่น กระโดดจากที่สูงบันจี้จัมป์อะไรพวกนี้ค่ะนั่นก็เป็นอารมณ์ตื่นเต้นที่ทำให้เกิดความสนุก ส่วนเรื่องของความหวาดกลัวในเรื่องผีหรือว่าบ้านผีสิงนั้นเนี่ยเด็กๆส่วนหนึ่งที่ชอบอารมณ์นั้นลึกๆแล้วเขาก็รู้ว่าเขาปลอดภัยเขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่กำลังเล่าเรื่องแปลกๆนั้นให้เขาฟังและเขาปลอดภัยแต่ถ้าสมมติว่าเอาเขาไปปล่อยไว้ในที่ที่ไม่มีความปลอดภัยรับรองได้ค่ะว่าไม่สนุกแน่นอนความกลัวที่จะทำให้ตัวเองตื่นเต้นแล้วสนุกนั้นเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้อารมณ์แปลกๆใหม่ๆของเด็กๆด้วยนะคะเราจะเห็นได้ว่าเด็กวัยสักประมาณ 3-4 ขวบเนี่ยเขาจะมีเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีเรื่องของการมโน คิดโน่นคิดนี่แบบแต่งเติมไปจากความเป็นจริงด้วย ตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดอารมณ์ที่หลากหลาย เป็นความกลัว เป็นการลุ้น เป็นความตื่นเต้น เป็นความแปลกใหม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยความพิศวงของอารมณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์การเติบโตของเด็กในแง่มุมของจิตใจด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เด็กจำนวนมากเลย จะเดินเข้าหาเส้นทางของการเรียนรู้อารมณ์ แล้วก็เรื่องราวแบบนี้ แต่เด็กบางคนเนี่ย ปฏิเสธอารมณ์แบบนี้โดยสิ้นเชิง อะไรที่ทำให้เกิดความกลัวสักนิด ความตื่นเต้นสักหน่อย เขาก็จะหวาดผวามากๆ จนกระทั่งไม่สามารถปรับตัวกับการเรียนรู้ได้นะคะ อาจจะปฏิเสธการรับฟังเรื่องราวที่ แปลกไปจากเดิม อาจจะปฏิเสธการอยู่กับผู้ใหญ่ที่เล่าเรื่องราวที่เริ่มนำไปสู่ความตื่นเต้นมากๆ หรือว่าปฏิเสธการอยู่ร่วมกลุ่มเพื่อนฝูงที่ยังคงรู้สึกปลอดภัยในการฟังเรื่องตื่นเต้นได้ ถ้าเด็กมีอาการแปลกแยกจากคนอื่นมากๆ กรณีนี้ต้องค้นหาแล้วค่ะว่าพื้นฐานการเติบโตของเขาเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าชวนให้ฝังใจ หรือว่าเกิดการเรียนรู้ที่ผิดพลาด แล้วปฏิเสธการเรียนรู้บางรูปแบบไป เหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดจากเด็กที่เคยเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆ จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ดี เด็กอาจจะเคยถูกให้ข้อมูลที่ผิดพลาด จนกระทั่งมองทุกสิ่งอย่างในแง่ของความไม่ปลอดภัย แล้วก็เด็กกลุ่มนี้ค่ะ อาจจะจำเป็นต้องได้รับการดูแลโดยจิตแพทย์ด้วยนะคะ
เอ๊ะว่าแต่ทำไมในนิทานของเด็กๆเนี่ยครับต้องมีตัวละครที่น่ากลัวรวมอยู่ด้วย อย่างเช่นแม่มดใจร้าย ยักษ์โจรสลัดอะไรพวกเนี้ยครับทำไมไม่มีแต่เรื่องที่สนุกแล้วก็มีความสุขไปทั้งเรื่องเลยล่ะครับ
ชีวิตจริงเนี่ยมีความหลากหลายนะคะ แล้วก็เด็กทุกคนก็เกิดมาบนพื้นฐานที่พร้อมจะเรียนรู้ต่อความหลากหลาย เพื่อให้ตัวเองปรับตัวได้ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตโดยธรรมชาติเนี่ย ก็เลยทำให้เด็กเนี่ย รู้สึกสนุก รู้สึกแปลกใหม่กับการเรียนรู้ทุกๆอารมณ์ ตราบเท่าที่เขายังอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีความปลอดภัยนะคะ เรื่องราวทางด้านบวก เช่นความสุข ความดีใจ ความอิ่มเอิบใจ แน่นอนค่ะ เด็กๆก็ชอบ แต่ขณะเดียวกัน เรื่องของความโกรธ เครียดแค้น ชิงชัง ความกลัว หรือว่าความรู้สึกไม่ปลอดภัยระดับหนึ่ง เหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ที่เด็กๆจำเป็นต้องเรียนรู้ และสิ่งที่สนุกกว่านั้นก็คือ จังหวะที่เขาผ่านพ้นมันไปอะค่ะ พ้นจากความรู้สึกแหมเกลียดตัวอิจฉาเหลือเกิน แต่ตอนจบก็เห็นไหม คนไม่ดีก็ได้รับสิ่งตอบแทนที่ไม่ดี หรือว่ารู้สึกว่าเขากลัวเหลือเกิน แต่สุดท้ายก็ ปลอดภัยแล้วทุกอย่างจบด้วยดี เด็กก็มีความสุขกับการที่ก้าวออกจากอารมณ์ด้านลบไปสู่อารมณ์ด้านบวกนะคะ เราไม่สามารถปกป้องเด็กให้พ้นจากเรื่องราวทางลบทั้งหมดได้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝืนธรรมชาติ เพราะเด็กจำเป็นจะต้องเติบโตแล้วก็สามารถอยู่ได้อย่างเป็นอิสระนะคะ และความเป็นอิสระนั้นหมายความว่าเขาจะต้องเข้าใจสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหา ต่ออารมณ์ของเขา แล้วก็เอาชนะอุปสรรคปัญหานั้นได้อย่างลงตัว ถ้าเราเปรียบเปรยว่าอุปสรรคปัญหานั้นคือเงามืด การจะปิดกั้นเงามืดทั้งหลาย ใช้ตัวเราเองเข้าไปกำบังเด็กเนี่ย เท่ากับเราทนุถนอมเขาให้อยู่ในโลกที่ไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเงามืดเหล่านั้นจริงเลยค่ะ เขาควรจะเรียนรู้ว่ามันคืออะไร และขณะที่เรียนรู้นั้นก็มีฐานต้นทุน เพียงพอที่ทำให้เขามั่นใจได้ว่าที่สุดแล้วเขาจะเอาชนะไปได้ แล้วก็เกิดประสบการณ์ที่ดี ทำให้เงามืดในครั้งต่อไป แม้จะยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขาก็ยังสู้ได้เอาชนะได้ค่ะ
แล้วทั้งสองคนก็ครองคู่กันอย่างมีความสุขตลอดกาลนาน
ตื่นครับตื่นพี่กุ๊กกิ๊กนี่ก็เย็นมากแล้วนะครับเดี๋ยวไม่มีรถกลับบ้านเราต้องว่ายน้ำข้ามฟากกันนะคะกลับเถอะกลับเถอะ
โหน้องบอสพี่จะถึงฝั่งฝันอยู่แล้วเชียวปลุกพี่ทำไมเนี่ย
โอ้ยไปเถอะครับเดี๋ยวไม่มีรถกลับ